เกาเหลา
เกาเหลาด้วย
เกาเหลาเกาเหลา
เกาเหลาเกาเหลา กินเร็ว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  เอา <laughs> นักเลงติดลีลัมปีสกิน สองปีละฟอร์มอยู่ กินกินกิน กินอย่างอร่อยอร่อย แซ่บหลาย เอาหำหน่อย หำหน่อยกิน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 ลองเบิงลองเบิง แซ่บบ่ แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม เพิ่มวิตามินเพิ่มโปรตีนนะเพิ่น วาบวาบวาบ อร่อย จอน จอนอะไรให้วัวกินหน่อย ฮะ วัววัวกินหญ้าสด อ๋อ อ๋อ กินเยอะ ถามสิอร่อยไหม เอา เอาให้ตัวนี้ก็ได้ให้ตัวนี้ก็ได้ เร็วเร็วเร็ว เออหมอเออวางเลยวางเลยไอ้จอนวางเลย เลยเก่งมากเลย
เก่งมากเลยอ่ะ
ใช่ นี่ไงตัวนี้ก็กินเนี่ย แซ่บแซ่บหลาย แซ่บหลาย หญ้าสดแซ่บหลาย อย่าหยาดกันอย่าหยาดกัน กินดีๆ นะนะนะมา ไล่ลูกไล่เต่าไปได้มึงเนี่ย มาเร็ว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 ไปไป เอา นี่จะกินข้าวยายกินข้าว ข้าวมันนี้มีส้มตำ ส้มตับ ข้าวเปียก
เกาเหลา
เกาเหลาด้วย
เกาเหลาเกาเหลา
เกาเหลาเกาเหลา โอ้มีเกาเหลาเกาหลังด้วย มีส้มตามด้วย
เป็นเรือเลย
โอ้มีเท่านี้เหรอ เดี๋ยวก็จะเลือกให้ ไม่เผ็ด เอาเลือดให้สองพี่น้องอืมไม่เผ็ด
เลือดไม่เผ็ดจอน
อือหือ อ่ะ อ่ะ ย่าย่าก่อนนี่นะพ่อย่าเลยนะ
เนเปีย
ย่านเนเปีย
เนเปีย อู้ยอดสวยๆในหน้าแล้งนะหน้าแล้งในช่วงนี้คือได้ยอดประมาณนี้คือสุดยอดแล้ว
น่ากินนะ
เฟซเฟซแรกกดกดไลค์ก็ไม่ได้บัญบัญชีของท่านถูกปิดสองวัน เป็นยังเหรอ
บ่เป็นพิษหรือเปล่า
แม่ เจ้ารั่วๆว่านี่แหละ
โอ้แมนโอ้แมน
แม่นแท้ เดี๋ยวนี้มันว่ากดไลค์ไล่กดไลค์ไล่รัวๆไล่เลย
แน่
เออ
ไอ้นางน้อย
เอามาเซ็นเซ็นอย่าไปยืนมือ
โอ้นะ
โอ้ยซื้อมาซื้อโอ้
มึงที่ไปอมยังลำแข็งกันมึงสิฆ่าข้อมึง
ยกรอบกรอบ
อืม
ยังแข็ง
เดี๋ยวน้ำน้ำแข็งเข้าคอ
ไปไปไป
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลไม่ทันเลยมึงไง
แล้วเอาท่างขวางขึ้นกันนะอมอะไร ไปทำ
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเด้อ
โอ้หอบเลยเรื่องมันคักกันเลย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว เดี๋ยวได้กินได้กิน นี่มะลิโอ้มะลินอนตื่น
บอกว่าเอาตัวหน่อย
เห็นปะ มาแบ่ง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 กันแบ่งกันแบ่งกัน
ก็ได้
ไอ้จอนไอ้จอนด้วยไอ้จอนช่วยกัน ให้เป๊ปซี่ด้วยเด้อ ให้เป๊ปซี่ด้วย
จับตนจับตัวนะ
โอ้ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยอมออมอแซบแซบหลาย มาไปแบ่งกันแบ่งกันกันครับ โอ้โห นี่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  อาหารเสริมมาแล้ว หมอกินหญ้า โอ้เจ้าสนุกไหมอ่ะ สนุกจี เออกินเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห เห็นไหมอ่ะ หญ้าเด้งดึงเด้งดึงเลยใช่ไหมจอน อืม รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บ เอาให้สีหมอกด้วย ให้สีหมอกด้วยสีหมอกด้วย ให้บักแดงด้วยให้สีหมอกด้วย เสียบได้ รับตังค์ รับตังค์ นี่ ไปแล้วไปตรงนู้น ไกลๆนู้น มาอีกตึมแล้วมาอีกตึมแล้ว มาเร็ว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  มามาอีกแล้ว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 
ฝั่งนู้นรอก่อนนะ
ฝั่งนู้นรอก่อนนะ
ครับ แบ่งให้มันกับมือชื่ออะไร ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องแยกกันเอา ใจเย็นเย็นใจเย็น
โอ้อร่อยอร่อย มาจอนให้ให้แม่ซีไลกินด้วย จับซี่
ไปโดนเลยนะ
ซีอร่อยบ่ อร่อยแสบๆบ่ แสบๆบ่อร่อยอร่อยบ่ มา
พี่จะกระต่ายเนี่ย
มาปั่นปั่นนะรถ
อืม เอา
ไอ้มามากินแล้ว
โอ้
แม่ มากิน กินดิ เออเหอะอามาเก่งมากเลยอ่ะมา
มอเก่งมากเลยอ่ะ
มามามา
โอ้ กินบุฟเฟ่เลย
เฟ่บุฟเฟ่ ไปเลยตัดอุ้ยนายนั่นก็ได้เข้าน้ำเพิ่น
โยนโยนไปนอกมันนะมัน โยนออกไปนอกมันนะ